เด็กๆก็เปิดเทอมแล้วนะคะ ซึ่งก็ผู้ปกครองหลายท่านก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ การจ่ายค่าเล่าเรียนบุตรต่างๆค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะถ้าเกิดว่าส่วนไหนก็ตามที่โรงเรียนสามารถที่จะเอื้อผลประโยชน์ให้กับเด็กๆได้ค่ะ ถ้าไม่มีผลกระทบกับโรงเรียนมาก โรงเรียนก็ควรที่จะจัดสรรส่วนนั้นเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองทุกวันนี้เขาลำบากมากค่ะ อย่างคนที่เขาไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยค่ะเขาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเบิกคืนได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยจ่ายค่าเล่าเรียนบุตรเสร็จปุ๊บไปเบิกได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่ง ชาวบ้านที่เขาไม่ได้เป็นข้าราชการนะคะผู้ที่เขาหาเช้ากินข้ามด้วยความยากลำบากทุกวันนี้ค่ะก็จะมีมากกว่าค่ะ พอ บางครอบครัวเนี่ยมีลูกหลายคนนะคะเขาไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินค่าเล่าเรียนบุตรไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเบิกคืนได้ บางครั้งเขาก็ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินไปกู้เงินรายวัน ไปกู้เงิน นอกระบบมาจ่ายนะคะ กิจกรรมบางอย่างที่เป็นของคณะครูอาจารย์ในโรงเรียนนะคะถ้ามันเป็นกิจกรรมที่มันรื่นเริงอะค่ะสังสรรค์รื่นเริงที่ใช้งบประมาณส่วนกลางอะที่เรียกเก็บมาจาก ชาวบ้านผู้ปกครองอะค่ะถ้ามันงดเว้นได้ก็ควรที่จะงดเว้นนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีอะค่ะชาวบ้านผู้ปกครองทั่วประเทศเขาก็ลำบากกันนะคะส่วนมากเลยเนี่ยตามชุมชนเนี่ยลำบากมากเป็นหนี้เป็นสินหนี้ค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตหนี้ไฟแนนซ์หนี้รายวันทำมาหากินก็ยากลำบากมากค่ะทุกวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสถานศึกษาเนี่ย ถ้าสิ่งไหนที่สามารถที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูล เด็กๆได้ก็ควรที่จะช่วยเหลือกันไปค่ะในภาวะที่เศรษฐกิจมันไม่ดีอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะเรียกเก็บแต่เงินกับผู้ปกครองอะค่ะก็อยากจะให้เห็นใจผู้ปกครองด้วยแล้วก็คุณครูเนี่ยก็สามารถที่จะสละเงินเดือนของตนเองเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนกลางช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือสถานศึกษาของตนเองได้เช่นกันค่ะซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะเรียกเก็บแต่กับผู้ปกครองอย่างเดียวค่ะต้องเห็นใจผู้ปกครองด้วยเพราะว่าผู้ปกครองส่วนมากทั่วประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เป็นข้าราชการเวลาเขาจ่ายค่าอะไรไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเบิกคืนได้เหมือนกับข้าราชการค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้มันทำมาหากินยากลำบากทุกสาขาอาชีพ คนที่เขาไม่ได้มีเงินเดือนประจำหรือว่าทำงานประจำเนี่ยเขาเป็นอาชีพอิสระเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีรายได้ไม่แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งไหนก็ตามที่โรงเรียนสามารถที่จะช่วยเหลือ เด็กๆได้ก็ ช่วยเหลือตามความเหมาะสม สถานศึกษาไม่ใช่สถานที่มาจัดงานรื่นเริงแล้วก็มีวงสุราอยู่ในโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคณะครูอาจารย์ก็ต้องพิจารณาด้วยค่ะว่าสิ่งไหนมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมค่ะไม่ใช่ว่าเราสอนคนอื่นได้แต่เราสอนตนเองไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆแล้วก็ เกิดการเบียดเบียนกันในสถานศึกษามากมายเช่นเดียวกันค่ะ